มาละ
มาละขี้นก
ขมมาดิ ไปไหนเรา ทำไหม
ทำทำทำ
<laughs> ทำไหมไม่ได้ไปนานแล้ว
หารถ
หารถ <laughs> ดูสิมีรถไหม มีอยู่แล้วแหละเมืองนี้ทำไมจะไม่มีรถล่ะ นั่นไง มิลาโด
ลงไปเอาเลย เดี๋ยว เช็ค เช็คเอ้า
ไม่มีใครมากับเราเลย เราเอามิลาโดแล้วไปอุโมงค์กันดีกว่า ไป
มาร์คทอม
มากแล้วเฮ้ย เครื่อง
ไหนอะมึงมาร์ครถ
เอาเหรอ เสียงเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมเลยพี่ มีเสียงสโลว์แล้วก็เร่งเครื่อง มากแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
ไม่นะไม่นะ
พี่กดแผน
นี่
พี่กดแผนที่ดูวงสิ เปิดยังไปดูวงยัง
ดูแล้ว
เห็นไหมถ้ำอยู่ในวง <laughs> เย้
เดี๋ยวว่าไม่ถึงถ้ำ
สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ท่านผู้เจริญที่มามีมามากด้วยมาม่า
<laughs> ที่มากไปด้วยมาม่าเหรอ
<laughs>
ชาวตาลอยู่ไหนอะ
ตาลกินข้าวเอ้ยไม่รู้พาแม่ไปไหน
บอก อ๋อนึกว่าอยู่
อ๋อ
ถ้าอยู่นี่ผมเดาว่าพี่ต้องบอกให้ไปนอนนะ
<laughs>
<laughs>
ถ้ามาแล้วบอก
<laughs> ถ้ามาบอกไปนอนได้แล้ว
เออถ้ามาแล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าให้ไปนอน
<laughs>
เออ
นิดเพิ่งลงเหรอหรืออะไร
ใช่
ใช่พี่
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึง ขอบคุณมาก
พี่โหลดโปรรอไว้เลย
เออเดี๋ยวไปโหลดโปรเลยแป๊บนึง
<laughs> เอาให้ได้โดนแบนกันทั้งตีด้วย
ไปหาโปรรอ
<laughs>
เย
นี่แห่ละ ไม่หลงแล้ว
เออ
จอดรถได้เรียบร้อย เป็นไงบ้างข้างใน
ก็เหมือนถ้ำอ่ะ
มีกล่อง airdrop เปล่า เมื่อก่อนถ้ำมันผลิต airdrop <laughs> พอเข้าถ้ำแล้วจะมีกล่อง airdrop อยู่ในถ้ำ
อ่า
ก็เลยบอกว่าถ้ำนี้ผลิต airdrop
เฮ้ยวง โอ้ไกลอยู่นะวง
ไปเอารถทองเลยว่ะ
แล้วแต่เอารถส้ม
ทำไมไม่เอารถทองอ่ะ
ก็มึงก็ขับมาสิ
เดี๋ยว เราต้องเลี้ยวทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
เอา
อาจจะทางนี้แล้วมั้ง นี่ไงทางออก ทำไมกระโปรงหน้ามันเป็นอย่างนี้กับกระโปรงหลัง ทาสียังไม่เสร็จเหรอ
<laughs>
พี่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่ทองหมด ทองหมดก่อน
สีคุณภาพไม่ดีสงสัย ก็ขึ้นไปสิไอ้มันทางขึ้นมัน พี่มีคูณอะไรอ่ะ
คุณสี่
ไม่ต่างกันเลย โอ้มีเสียงเปิดแอร์ด้วย
เปิดแอร์ไม่ว่า เหมือนไปวิ่งออกกำลังกายรอบหมู่บ้านมา
ใช่
เออ เออ150ขวาเข้า
ยัง
เดี๋ยว
อ๋อ
เข้าอะไรเร็วขนาดนั้น
150ไม่มีมีอยู่100 เดียว
ลดหน่อยได้ไหมนะกันเอง
<laughs>
ไหนอะเราจะยิงใครอะ
นะ เรารอดูไปงั้นแหละ เราไม่ได้ยิงใครแบบเจาะจงหรอก
ดูวง
เราจะรอดูก่อนว่า วงมันจะไปทางไหน
ไม่ได้อยู่กับเรา
ก็มีเราแล้ว
<laughs> ไม่ได้อยู่กับเราไป อิมประ ไปรถส้มดีกว่า
ด่วนๆเลย
อยู่ไม่นานหรอก
ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
ไป
ไม่ได้ไม่ได้ด่วนไม่ได้
ต้องทำไงกัดลิ้นตายเลย
<laughs>
<laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ
สูตรจากัดลิ้นตาย ก็ทำไม frame rate วิ่งแค่นี้วะ
อย่าถามกู
ตั้งค่า กราฟิกขั้นสูงเอ้าแล้วทำไมเป็น ultra หมดเลยอ่ะ <laughs> ทำไมเป็น ultra เดี๋ยว ก็ว่าทำไมภาพสวยเวอร์เกินจริงไปเลย ทำไม frame rate อยู่ที่100 เฟรมปกติวิ่งทะลุ200-300 มา setting ultra ให้ผมซะแล้ว เดี๋ยวจบอันนี้ต้องไป setting ใหม่แล้วพี่
Very low
ต้อง very low เท่านั้น <laughs> ultra 100 กว่าเฟรมเล่นไม่ได้ เอ้ย เสียงอยู่ใกล้มากเลย เอ้ย ทางขวาทางซ้ายเลยเหรอ
เนี่ยกูพยายามจะขึ้นบนให้ได้อยู่เนี่ย
เจอพี่เจอ ที่ mark ที่ mark
กูก็ยังไม่เจอ
โอ้โห พี่ สี่คนพี่
ฮะ
ผมต่อยก่อนนะ
ถอยเถอะ เดี๋ยวข้างหลังมามีคนมา ข้างหลังมีคนมา
เอาดิ
อ๋อทางที่มึงมาร์กกันแหละ
สี่คนนะนะ
อืม
เปิดจุดแล้ว พี่ชอบเปิดจุดแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ โอ้ยแม่งโคตรแม่นเลย <laughs> พี่เช้า
แม่นมันจำฟางนะมึงนะ
พี่เช้า
เออ
แม่งแม่นชิบหาย มันแม่นหรือเรากากวะ เห็นไหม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 โคตรแม่นเลย
เหี้ย
ใช่ไหม
กูแตกเลยที่ไอ้สัตว์ มันก็โดนกูไป2 เม็ดนึง กูไปนอน
ฮะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กูไปนอนวะ
บอกให้ตาไปนอนได้แล้ว
ทั้งกี่โมงละวัน
เราบอกให้ตาไปนอนดึกแล้ว
กูโดน กูโดน กูโดน
รู้แล้วพี่
เดือดเดือดเดือด แม่งกูคนนะไม่ใช่น้ำร้อน
โอ้ยมันดึงกันเสร็จแล้วว่ะป่านนี้ ไปนอนยังตกลงพี่ตาล
อย่านะ
เราบอกตาให้ไปนอน
แม่แต่ละคน
ไม่รู้อะ ขอเล่นกันเล่นบ้าง ดาวไปหนู อุ้ยระเบิด วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นเขา เอ้ย เหลือจะเชื่อสี่คนสู้เราไม่ได้เลยพี่
ไม่
ตายไป
สู้ไม่ได้ได้ไงกูนี่น็อกสุด
เฮ้ยชุดเหลืองพี่อยากยิงไอ้ชุดเหลืองยังเลย ไอ้ชุดเหลือง เอาไปหนู ตายไปหนูเก็บสามแล้วพี่เหลือคนสุดท้าย <laughs> เกือบหมดตี้แล้วเกือบหมดตี้แล้ว พี่เชาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่
ยังอยู่นะยังอยู่กับผมใช่ไหม
ยังอยู่
เรียบร้อยหมดตี้
<laughs> สุดยอด
เป็นไงล่ะ2-4บอกแล้ว2-4ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วเราอะ ไหนตรงไหนตรงไหนต่อที่บ้านอะนะ
เดี๋ยวสินี่
เฮ้ยมีคนทอนอ่ะพี่ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนยิงอีกแล้ว
ไหนวะ
น่าจะรั้วสักรั้วหนึ่งอะ
เดี๋ยว
ยังไง เดี๋ยว
เราต้องไป
เอาเหรอ
ว
ไป
ง
เอารถไหมอะ
ก็ดี
กลับไปเอาไม่ได้เราต้องปีนเราอยู่บนเขาบนเนินนู่นเราต้องปีนขึ้นเขาอะ
อยู่ไหนรถ ไม่
อันวิ่ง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 
นั่น วิ่ง
เฮ้ยมีรถ มีรถตู้นะ อ๋อรถตู้ตามหลังไปนะเดี๋ยว
อ่าฮะ
เปลี่ยน skin กัน พี่เชาอยู่ไหน อุ้ยวงโคตรแรงเลย
เหี้ยเอ้ย
เอ้าเริ่มไม่ดาวอ่ะ
โดนยิงดิ
อันลาก่อน
โอเค
ใครยิงเมื่อกี้ ใครเคาะ
ล็อกเป็นลูกบอลเลย
กี้บ้านไหนเคาะ
นั่นน่ะ
บ้านนี้ใช่ไหมเคาะมา นี่ ดู airdrop ดีกว่า อุ้ย เอาดิรออะไรอะ
เอาเลย
MK
เปิดออโต้ กระสุนมีแค่นั้น
ไม่เป็นไร
เปิดออโต้แม่งเลย
auto ละ
ไามี ขวามี ยังไม่เห็นขวา
ไหนอะ ผมเห็นเด็กกระต๊อบนี่มีแน่นอนอะ เฮ้ย
นั่นน่ะ
เดี๋ยวมาทางนี้เปล่าวะ มา มันถอยแล้วมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ขึ้นรถดีขึ้นรถไม่หมดขึ้นรถได้หมด ขึ้นรถได้หมดขึ้นรถ
ไม่ขึ้นด้วย อู
สัตว์ขึ้นรถดิวะ
้
อ๋อโดนยิงเจาะยางจากโน่นอยู่
อุ้ย
แล้วผมอยู่ในวงด้วยเหรอ
อืม
โคตรแย่เลย วิชานินจาคาถาหายตัว
<chuckles>
<laughs> บ้านะวิชานินจาผมใช้ได้ผลด้วยเหรอ
ต้องมีคนมาทางนี้ ใช่
บนเขาบนเขาบนเขา
อุ้ย 5,000เลยเหรอ
แพงจัง
เอาสักนิดไหมสักเปรี้ย
ไม่ได้
อย่า <chuckles>
เสียงตีนอยู่บนหัว โอ้ยปืนใหม่ด้วย
โอ
sniper ตัวแรง
้
โอ้ยร่วงต่อหน้าต่อตาเลย
เหี้ย
เหี้ยแล้ว
แม่งไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
ไม่รู้อะ มันมาประชิดตัวผมนัดแรกมันไม่โดนมันตายเอาดิ <laughs> เจอ MK Auto อะเดี๋ยว
เอาแล้ว มีหูฟังไม่ใช้แล้ว
ข้างหลังอะไม่เคยเข้ามาหรอ อ๋ออยู่บ้าน มาคนเดียว มาให้โดนยิงแท้ๆ
อุ้ยวิดไป
เอาเลยเลยหนูเฮ้ย อย่าชนต้นไม้ก็พอ อย่าชนต้นไม้ก็พอ ตายด้วยอ่ะ ตายไหม
ไม่ตายไม่โดน
มันจะระเบิดรถ ผมรอรถระเบิดผมจะยิงมัน
ยังไง
เฮ้ยมันรอดว่ะ
ยังไงเออ
เอ้ยไอ้ดอกหน้าผมเฉย
คุณ <chuckles> ขอบคุณ ยังไง ยังไงยังไงเอาแม่งเลย
ไม่เห็นเฉย
เอามันเลย
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
เอาสิ
ใจเย็น ให้มันเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนมาเล่นเก่งอยู่ไอ้เนี่ย เฮ้ย ระเบิดขึ้นตายต้องหากากเลยนะ
อ้าวซวยเลยเวน
โอ้โห
โอ้ยโดนระเบิดตายเลย
หืม
คือสองตัวด้วยกัน
ตีสอง
เป็นไปได้เรา
เออ
ถ้าเกิดว่าวงยังอยู่ตรงนั้นน่ะผมว่าผมเก็บสองตัวนั้นได้